ครับซึ่งเป็นบริษัทขายเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งทั้งหมดในเฮลิคอปเตอร์ fleet ที่เขามีในประเทศไทยเนี่ยประมาณ สามสิบ สามสิบ ลำ นะครับแล้วก็มีทำเรื่องเรดาร์มีทำเรื่องเอ่อ เอ่อ aviation technology ด้วยนะครับ แล้วก็ นอกเหนือจากนั้นเองเขาเข้าหุ้นครึ่งครึ่ง กับบริษัท Airbus นะครับ ทำเครื่องบิน เอ ที อาร์ ซึ่งในบ้านเราก็มีใช้อยู่นะครับ ก็มีจุดประสงค์สองสองเรื่องคือเรื่องแรกคือเรื่องของการย้าย Regional Office มานะครับที่นี่นะครับ โดยที่ผมเองผมก็อยากให้เขามาตั้ง Regional Office ที่ประเทศไทย นะครับส่วนเรื่องที่สอง คือเรื่องของเออตั้ง Maintenance Center นะครับ ซึ่งสองเรื่องมันจะไม่ต้องมาด้วยกันนะครับ เรื่องแรกที่ทำได้เลยก็คือเขาสนใจมาก ที่จะตั้งย้าย Regional Office มาที่ประเทศไทย ส่วนเรื่องของ Maintenance Center เนี่ยเขาต้องบอกว่าต้องได้ volume ก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็พยายาม พูดคุยเขาว่า เรื่องของอนาคตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็นโยบายหลักของรัฐบาลเราก็คือพยายามที่จะ อัปเกรดเรื่อง aviation industry ก็คือเรื่องสนามบินทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ main airport คือสุวรรณภูมิดอนเมือง แล้วก็ล้านนาแล้วก็อันดามันที่เราพูดกันไว้อยู่นะครับนอกเหนือจากนั้นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของสนามบินรอง สนามบินรองเนี่ยซึ่งบางอันก็มีขนาดเล็กถ้าเกิดจะมีการสร้างใหม่ก็ต้องเป็นสนามบินที่มีขนาดเล็ก ขนาดเล็กเนี่ยเรื่องของการที่ต้องใช้เครื่องบินอย่างเช่น เอ ที อาร์ เนี่ย ก็จะมีขนาดเล็กกว่า Airbus สามสองศูนย์ ที่ใช้อยู่หรือว่า Boeing เจ็ดสามเจ็ด ที่ใช้กันอยู่อย่างแพร่หลาย สนามบินรองอาจจะไม่สามารถลงได้เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องเรื่องของ เอ ที อาร์ ซึ่งเขาเข้าหุ้นครึ่งๆกับฝรั่งเศสเนี่ยก็มีศักยภาพสูงเหมือนกัน นะครับเรื่องของการที่เราก็ต้องอัปเกรดเรื่องของ กองทัพไทยทั้งหมดแผนห้าปีสิบปีที่คุยไว้ที่ฝรั่งเศส ก็บอกให้เขาทราบว่าขอให้เขา พูดคุยกับทางด้านทูตทหาร แล้วก็ผมฝากทางกระทรวงต่างประเทศให้ติดต่อกับทางผู้บัญชาการสูงสุดด้วยว่าบริษัทนี้เขามีศักยภาพสูงในการที่จะทำเรื่องของ defense industry มากเพราะฉะนั้นก็อยากให้เขาเข้ามาพูดคุยต่อแล้วก็สานต่อได้ตรงนี้ นะครับบริษัทที่หนึ่งก็จบไปนะครับบริษัทที่สองก็คือบริษัท Generali เป็นบริษัททำประกัน ซึ่งมีทั้ง Life แล้วก็ Non Life ทั้งสองอัน นะครับปัจจุบันก็มีถือหุ้นอยู่กับคนไทยอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เข้าใจถึงศักยภาพในการเติบโตของตลาดไทยเพราะเขามั่นใจในตลาดไทยว่าจะมีการเติบโตไปอีกเยอะ แล้วการเจาะตลาดของธุรกิจประกันก็ยังต่ำอยู่เมื่อเปรียบเทียบกับตัวเลขทั่วโลกเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็น เป็นช่องทางในการทำธุรกิจที่เขาหมายมองอยู่ แต่ว่าเขาก็ยอมรับตรงๆว่าในการถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีความลำบากในการที่เสนอกับคณะกรรมการเขาว่าให้ให้ลงทุนเยอะในประเทศไทย แต่ผมก็บอกบอกว่าถ้าตลาดมันใหญ่มากจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เป็น เป็นผลตอบแทนการเงินก็จะสูงอยู่ดีนะครับให้ให้ก็ให้ไปดูบริษัทอื่นที่เคยมาลงทุนแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างสูง นะครับก็พยายามจะให้พูดคุยเขาเพื่อให้เขามั่นใจว่าการเติบโตของประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็อุตสาหกรรมการประกันเนี่ยยัง ยังไปได้อีกไกลมากไม่ว่าเป็นเรื่องของประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตก็ตามที ต่างคนก็จะต่างไปคิดนะครับก็ ก็หวังว่าเขาจะตัดสินใจที่จะมาลงทุนเพิ่มที่นี่ บริษัทสุดท้ายเมื่อกี้นี้ก็คือบริษัทดูคาติ นะครับซึ่งเป็นบริษัทผลิต จักรยานยนต์นะครับระดับพรีเมียม ซึ่งก็เป็นที่ยินดีนะครับว่าเขาลงทุนที่โรงงานผลิตเนี่ยนอกเหนือจากอิตาลีแล้วเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศเดียว แล้วก็ไม่ใช่แค่ไปลงทุนอย่างเดียวก็ยังมี training center ด้วย ก็การแลกเปลี่ยนระหว่างความรู้ระหว่างประชาชนกับประชาชนก็ดี นะครับนอกเหนือจากนั้นเขาก็ให้ความสนใจทางด้านจะมาลงทุนเรื่องของด้านมอเตอร์ E ด้วยก็คือ e-bike ที่ใช้ที่ใช้แบตเตอรี่ซึ่งก็เป็นอนาคตอยู่แล้ว นะครับปัจจุบันเขาก็มีความเข้าใจถึงเรื่องของการแข่งขันว่าจะเป็น มอเตอร์กรังปรีที่บุรีรัมย์เองก็ตามทีซึ่งดูคาติก็มีส่วนร่วม เรื่องของมอเตอร์ E เองก็ก็สนใจนะครับอยากจะเข้ามาทำตรงนี้ด้วยแล้วบังเอิญจริงๆว่า Formula E ที่เราติดต่ออยู่ที่จะมาที่เราเอามาที่เชียงใหม่ปีหน้าเนี่ยกับมอเตอร์ E เนี่ย ทั้ง bike แล้วก็สี่สี่ล้อเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Formula E หรือ Moto E Formula E คือสี่ล้อที่เราจะไปลงที่เชียงใหม่ นะครับหรือว่า Moto E เองก็ตามทีเนี่ยเจ้าของเดียวกันพอดี นะเพราะนั้นเนี่ยการผมก็พูดคุยเขาว่าเป็นไปได้ไหม ว่าถ้าเราจัดมอเตอร์เอ่อ Formula E ที่เชียงใหม่อาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย weekend ต่อมาเราจะจัด Moto E ด้วยก็คือ motorbike ที่เป็น E นะครับตรงนี้ก็พยายามพูดคุยกันอยู่ก็ถือว่าเป็นช่องทางอีกทางหนึ่งก็ไม่ใช่แค่ทางด้านภาคอุตสาหกรรมอย่างเดียวก็สามารถลิงก์ได้กับภาคท่องเที่ยวด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามาคุยกันวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนทางธุรกิจทั้งหมด แล้วก็เพราะว่าสังคมที่ยุโรปนี่ค่อนข้างใกล้ชิดกันก็อย่างเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสกับอิตาลีเองก็มีความเชื่อมโยงกันไม่ว่าเป็นเรื่องของ Airbus ไม่ว่าเป็นเรื่องของ Leonardo นะครับเขาก็เขาก็มีความเชื่อมโยงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาทั้งสองประเทศนี้ก็ก็ถือว่าได้ประโยชน์สูงสุด นะครับ
อย่างดูคาติเองขออะไรจากเราบ้างไหมครับ เพิ่มเติม
ไม่มีครับไม่มีขออะไรแต่ว่าเขาก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากที่ต้องการขยาย supply chain อันนี้สำคัญมากเพราะว่าไม่ใช่เอาแค่แบบมาเป็นการประกอบแต่ชิ้นส่วนต่างๆก็จะทำที่ประเทศไทยเยอะขึ้นนะครับก็จะทำให้ เอส ซี บี ไทยแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกันนะครับและการที่เขามี training center เนี่ย แล้วก็แล้วก็มีการพัฒนาเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างเช่นเรื่องวิธีการทาสีต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ยกระดับอุตสาหกรรม ยานยนต์ของเราขึ้นไปได้อีกนะครับก็ก็เป็นเรื่องน่ายินดี นะครับ
มีรับทราบรายงานจากทางผบแล้วนะครับ เรื่องของสามจังหวัดชายแดนใต้ตอนนี้
ครับมีปัญหาอยู่สองจุด
สถานการณ์
นะครับซึ่งผู้ได้รับความเสียหายคืออสนะครับมีทั้งเสียชีวิตแล้วก็ทหารเองเข้าไปช่วยก็ก็ถูกระเบิดซ้ำอีกนะครับตรงนี้ก็เป็นที่น่าน่าน่ากังวลเหมือนกันนะครับเพราะว่า เราจะมีการส่งพื้นที่ให้ทางอสเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องมาพิจารณาใหม่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดความไม่สงบเกิดขึ้นเนี่ยอสก็มีหน้าที่ ดูแลพี่น้องประชาชน นะครับถ้าเกิดยังไม่ให้ความปลอดภัยได้เนี่ยตรงนี้ก็ต้องให้ทางฝ่ายความมั่นคงหรือฝ่ายทหารเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลมากยิ่งขึ้น นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวล แล้วก็ผมเมื่อกี้ได้รับรายงานจากทางท่านผู้บัญชาการทหารบกได้ได้มีการคุยกัน นะครับแล้วผมก็มีการคุยว่าถ้าเกิดยังไงเนี่ยผมกลับไปแล้วเนี่ยภายในที่สองที่นี้ผมก็จะลงไปภาคใต้อีกทีหนึ่ง นะครับซึ่งคราวที่แล้วที่ลงลงไปเนี่ยก็ไปดูเรื่องของธุรกิจไปดูเรื่องการค้าขายแต่คราวนี้ก็จะลงไปดูเรื่องความมั่นคงจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับ
ผบรายงานเรื่องสถานการณ์ภาพรวมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็มีความกังวลท่านเองท่านก็จะลงไปดูพื้นที่อีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่อสถูกทำร้ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ดีนะครับ
จะมีโอกาสที่จะพิจารณาเรื่องของกฎหมายพิเศษในการดูแลพื้นที่อีกไหมครับ
ทุกเรื่องต้องพิจารณาใหม่หมดนะครับต้องมีการพูดคุยกันใหม่หมดต้องมีการเอาเอาสถานการณ์ทั้งหมดโดยรวมมาพูดคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ขอลงไปพื้นที่ก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะมีการพิจารณานะครับ